เพื่อนๆคะมาถึงแล้วนะคะหมอชิตสองนะคะ ชั้นสองนะคะ ทางเข้าที่ สอง เออชั้นสาม This one different different way up up ค่ะ พวกเราก็เดินทางด้วยรุ่งประเสริฐทัวร์นะคะคุณผู้ชม ก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะ กรุงเทพมหาสารคาม ตอนนี้กำลังเอา ticket นะคะไป confirm นะคะ ซื้อตั๋วออนไลน์นะคะ นี่บรรยากาศนะคะ ที่หมอชิตวันนี้นะคะ ผู้คนที่จองตั๋วจากบริษัทต่างๆนะคะ อันนี้คือลูกประเสริฐแน่นอนนะคะ ก็มีหลาย มีหลายบริษัทนะคะ พัฒนาทัวร์อุบลแอร์ทัวร์เชิดชัยทัวร์นครชัยแอร์ โลตัสพิบูลทัวร์ สหพันธ์ร้อยเอ็ดทัวร์ นี่ยาวไปนู่น เราก็มีกระเป๋าสามใบ โอเค โอ้ รถของเราก็จะออกประมาณ ประมาณสามสามโมงเช้าครึ่งนะคะ ค่ะก็ เป็นเอ่ออะไรนะ วี ไอ พี เนาะคิดว่านะ แล้วก็ อืม ไปถึง สารคามประมาณสี่โมงเย็นคิดว่านะคะ โอเคนะคะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้พวกเรากำลังรอรถที่จะมาเข้า ท่าท่านะคะ เอ่อรุ่งประเสริฐนะคะ ที่จะออกประมาณเก้าโมงสิบ ห้านะคะ ตอนนี้ก็เดินหาซื้อน้ำหาซื้อผลไม้อยู่ค่ะ ชานชาลาที่สี่นะคะ พวกเราก็ไปที่ออฟฟิศด้านบนนู่น ชั้นสามนะคะ เดินมานี่แล้วก็ลงมานี่นะคะ นี่บรรยากาศของวันนี้นะคะ วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ผู้คนก็ ไม่เยอะมากนะคะ ที่หมอชิตสองนะคะ ที่คาดว่าผู้คนทยอยกลับบ้าน แล้วก็มีรถส่วนตัวนะคะ โอเค ก็ได้น้ำแล้วนะคะ เนี่ยคุณสามีก็รออยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวรุ่งรุ่งประเสริฐทัวร์ก็จะเทียบท่า มานะคะ โอเคค่ะ เพื่อนคะ ตอนนี้กำลังรอรถบัสเทียบท่านะคะ รุ่งประเสริฐค่ะ แบงคอกมหาสารคามนะคะ ยังไม่มาเลยค่ะ นี่บรรยากาศนะคะ ที่ชานชาลานะคะ มีผู้โดยสารนั่งรอ บริษัทต่างๆนะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้ก็เวลาใกล้จะเก้าโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันบนรถนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันบนรถค่ะ